ข่าวคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ฉลองครบรอบ2 ปีนมัสการที่คริสตจักรแห่งใหม่ นำโดยศาสนาจารย์ดรสำรวยสิมศิริวัฒน์ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าร่วมการฉลองครบรอบ2 ปี การมานมัสการที่คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์แห่งใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนคริสตศักราช 2020 นี้โดยพร้อมเพรียงกัน เริ่มเวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมฉลองความยินดีในครั้งนี้โดย ท่านศาสนาจารย์ดรมาโนชแจ้งมุก ประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย และพร้อมกันนี้ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พี่น้องคริสตจักรสุรินทร์คริสตจักรบุรีรัมย์ ร่วมอธิษฐานวิงวอนเพื่อประเทศไทยณคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ อธิษฐานเผื่อประเทศไทยอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของท่าน อธิษฐานเผื่อจังหวัดของท่าน อธิษฐานเผื่อครอบครัวของท่าน จึงขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าร่วมการอธิษฐานในครั้งนี้ สอบถามเพิ่มเติม ศาสนาจารย์ดรสำรวย โทร 0945427118 ศาสนาจารย์สุทัศน์ 0837330139 และสุดท้ายนี้ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน แบ่งปันพระพรสามัคคีธรรมร่วมกัน และพบกันในวันที่ 8 พฤศจิกายนคริสตศักราช 2020 นี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านครับ